การประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก อำเภอปทุมรัตต์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขตสอง นำโดยผู้อำนวยการโรงเรียนนางสุภรัตน์ รือโสภา โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก ได้ตระหนักถึงความสำคัญและจำเป็นที่จะขับเคลื่อนการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ในการทำงานและปฏิบัติงานร่วมกัน เพื่อตอบสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ชุมชน ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนโรงเรียนบ้านขี้เหล็ก และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น โดยมีการดำเนินการดังนี้ โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก ได้จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นการศึกษาที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้คู่คุณธรรม ตามมาตรฐานสากล โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงบนพื้นฐานความเป็นไทย มีการประชุมชี้แจงขั้นตอน วิธีการ แนวปฏิบัติในการนำนโยบายตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้บูรณาการในการจัดการเรียนรู้ โดยแบ่งครูแกนนำบูรณาการตามกลุ่มสาระ และมีการติดตามผลการดำเนินงาน ระหว่างการดำเนินกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก มีบุคลากรที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการพัฒนาตนเองในด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อาทิเช่น ร่วมจัดนิทรรศการโครงการตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียง การศึกษาดูงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผู้ที่มีวินัยในตนเอง รู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสถานศึกษาและชุมชนได้ โรงเรียนบ้านขี้เหล็กมีแผนงานการบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษา ที่พอเพียงและสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการดำเนินการตามแผนงบประมาณ พร้อมติดตามประเมินผลการดำเนินโครงการ คำนึงผลที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียนและสถานศึกษาและชุมชนเป็นสำคัญ มีการติดตามผลการดำเนินงานตามแผนงบประมาณ สามารถตรวจสอบได้ทุกงาน ทุกโครงการทุกกิจกรรม และมีการนำข้อบกพร่องมาปรับปรุงพัฒนาการบริหารจัดการงบประมาณ ให้เหมาะสมในปีต่อๆไป โรงเรียนบ้านขี้เหล็กมีแผนงานการบริหารจัดการวิชาการของสถานศึกษา ที่มีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการดำเนินการตามแผนการพัฒนา เช่น การพัฒนาสาระหลักสูตรท้องถิ่น การวางแผนงานด้านวิชาการ การจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในและมาตรฐานการศึกษาเป็นต้น ทั้งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภรัตน์ ลือโสภา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขี้เหล็ก อำเภอปทุมรัตต์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง การพัฒนาสถานศึกษา เป็นศูนย์เรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก ได้มีการบริหารจัดการในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การบริหารจัดการในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก ใช้หลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้แนวทางของความพอดี ความมีเหตุผล และมีการเตรียมตัวให้พร้อม รับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ซึ่งโรงเรียนบ้านขี้เหล็ก มีผู้บริหารที่มีคุณลักษณะของผู้บริหารพอเพียง มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ แผนปฏิบัติการของโรงเรียน และการปฏิบัติตน เป็นแบบอย่าง เป็นเหตุ เป็นผล พอประมาณ ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีในการให้ความรู้ควบคู่คุณธรรมในการดำเนินชีวิต เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี ต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ให้กับตนเองและสถานศึกษา อีกทั้งยังมีการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน มีการจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นการศึกษาซึ่งยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจของโรงเรียน คือเป็นองค์กรการเรียนรู้ผู้คุณธรรม ตามมาตรฐานสากล โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานความเป็นไทย ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้บูรณาการในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณธรรม ควบคู่ไปกับมีความรู้ความสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีการ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางจิราภากุลชาติ คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ข้าพเจ้าได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ วัดผลประเมินผล โดยการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ตามหลักสามห่วงสองเงื่อนไขสี่มิติ เพื่อเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการทำงานร่วมกัน ทักษะการจัดการ ทักษะการแก้ปัญหา และทักษะการแสวงหาความรู้ ให้นักเรียนมีคุณธรรม มีจิตสำนึกในการใช้พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อมเพื่อดำรงชีวิต กลุ่มสาระการงานอาชีพ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ หลักสามห่วง หนึ่ง มีเหตุผล คือมีการค้นคว้าหาความรู้ สอง ความพอประมาณ สาม มีภูมิคุ้มกันที่ดี หลักสองเงื่อนไข หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ สอง เงื่อนไขคุณธรรม หลักสี่มิติ หนึ่ง มิติด้านวัตถุ สอง มิติด้านสังคม สาม มิติด้านสิ่งแวดล้อม สี่ มิติด้านวัฒนธรรม การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน จึงทำให้คุณครูมั่นใจว่านักเรียนได้เรียนรู้จริง เกิดความเข้าใจและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพขอนำเสนอการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุวัฒน์ศรีเที่ยง สำหรับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ สอง เงื่อนไข สามห่วง สี่มิติ ประเด็นการใช้แผนการเรียนรู้ หนึ่ง เงื่อนไข ความรู้ จัดองค์ความรู้เรื่องการบริหารจัดการทรัพยากรในการผลิตและการบริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า สอง เงื่อนไขคุณธรรม นำคุณลักษณะอันพึงประสงค์มาเป็นแนวในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และการวัดประเมินผลทุกครั้งในการจัดการเรียนการสอน ประเด็นการใช้แผนการเรียนรู้สามห่วง <coughs> หนึ่ง มีเหตุผล ให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าได้ตนเองโดยใช้อินเทอร์เน็ต และใช้เหตุผลที่ถูกต้องในการในองค์ความรู้ สอง พอประมาณ การจัดกิจกรรมกลุ่มเหมาะสมกับเวลาที่กำหนดให้ในแต่ละกิจกรรม สาม ภูมิคุ้มกันที่ดี การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สามารถปรับเปลี่ยนโดยการปรับเปลี่ยนกิจกรรมให้เหมาะสมสม่ำเสมอ ประเด็นการใช้แผนการเรียนรู้สี่มิติ หนึ่ง มิติสิ่งแวดล้อม สร้างบรรยากาศชั้นเรียน มีความเหมาะสม มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ สอง มีมิติสังคม นักเรียนสามารถทำงานกลุ่มได้อย่างดี สาม มิติเศรษฐกิจ ใช้อุปกรณ์ได้อย่างคุ้มค่า สี่ มิติวัฒนธรรม นักเรียนนำองค์ความรู้ในชั้นเรียนที่สอนในแต่ละวันไปทบทวนความรู้ที่บ้าน และสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ในรายวิชาอื่นได้อย่างมีความสุข จากการดำเนินการการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครูผู้สอนได้มีใบงานชุดคำถามก่อนและหลังสอนทุกครั้ง และนำผลที่ได้มาประเมินแก้ปัญหา จึงทำให้ครูมั่นใจว่านักเรียนจะเข้าใจและนำไปใช้ได้จริง ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงธนพร บันเทิงใจ ได้รับคัดเลือกให้เป็นนักเรียนแกนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินชีวิตประจำวัน โดยยึดหลักสามห่วงสองเงื่อนไข สามห่วงประกอบด้วย ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีความคุ้มกัน สองเงื่อนไขประกอบด้วยเงื่อนไขความรู้ และเงื่อนไขคุณธรรม ดิฉันนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แบ่งปันสมาชิกในครอบครัว และเพื่อนๆในโรงเรียนอย่างสม่ำจากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ทำให้โรงเรียนน่าอยู่ สภาพแวดล้อมปลอดภัย เพื่อนๆนักเรียนสามารถนำองค์ความรู้ไปปฏิบัติด้วยตนเองในครอบครัว สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น และสร้างรายได้ให้กับคนในครอบครัวค่ะ
โรงเรียนบ้านขี้เหล็กดำเนินการจัดการเรียนรู้ที่ดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และบูรณาการศาสตร์การพัฒนาทั้งสามศาสตร์ดังนี้ หนึ่ง การทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ ผู้เรียนได้รู้จักการทำปุ๋ยหมัก โดยการนำใบไม้แห้งกับปุ๋ยคอกมาคลุกให้เข้ากัน ซึ่งปุ๋ยหมักจะช่วยเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุให้แก่ดิน ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ สอง การคัดแยกขยะ ผู้เรียนมีความสามารถในการคัดแยกขยะตามประเภทของขยะ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น สี่ ประเภท ได้แก่ขยะย่อยสลาย ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป และขยะอันตราย สาม รักสิ่งแวดล้อม มีการเข้าร่วมกิจกรรมการปลูกป่า เห็นความสำคัญของป่าไม้ ที่ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับสิ่งแวดล้อม สี่ การปลูกพืชสวนครัว ผู้เรียนสามารถสร้างสุขภาพที่ดีด้วยการปลูกผักกินเอง ทำให้เลือกวัสดุปลูกเองได้ จึงปลอดภัยจากสารเคมีและยาฆ่าแมลง ห้า การเลี้ยงไก่ ผู้เรียนรู้จักวิธีการเลี้ยงไก่ที่ถูกต้อง สามารถสร้างเสริมอาชีพ รู้จักเพิ่มรายได้จากการเลี้ยงไก่ให้กับตนเองและครอบครัว หก การพัฒนาทักษะอาชีพ โดยการนำผลผลิตมาอุปโภคบริโภค หากเหลือกินเหลือใช้ก็นำมาจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ต่อไป เจ็ด การออม ผู้เรียนรู้วิธีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย รู้จักประหยัดออมทรัพย์เพื่ออนาคต โดยการฝากเงินไว้กับธนาคารโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ แปด สหกรณ์ ผู้เรียนบูรณาการองค์ความรู้ โดยนำประสบการณ์การปลูกพืชสวนครัวและการเลี้ยงไก่มาวางขายในสหกรณ์โรงเรียน ทำให้เกิดการพัฒนาทักษะอาชีพ